สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญกันอีกครับ วันนี้ลุงบุญ จะพามาชม ลูกมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ซึ่ง เขา เกิดอาการเป็นดอกเพี้ยนลูกเพี้ยนครับว่าเป็นอย่างไร มาดูกันครับ นี่ครับ ลุงบุญจะพามาชมครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่เป็นต้นมะละกอ ต้นกระเทยนะครับนี่เป็นต้นกระเทยเรามาดูครับนี่ครับลูกเพี้ยนครับ นี่ดอกเพี้ยนครับดอกเพี้ยน อ่านี่ดอกเพี้ยน แล้วก็ ส่วนนี้ก็ เป็นดอกอ่า จริงของเขาครับนี่ครับเป็นคล้ายๆดอกอ่า คล้ายๆกับลูกโบลิ่งครับ แต่ ดอกนี้เป็นดอกเพี้ยนครับ เขาคงจะเกิดจากสภาวะของ การขาดน้ำนะครับจากการขาดน้ำเขาเลยกลายมาเป็นดอกเพี้ยน ลักษณะของดอกเพี้ยนแบบนี้ครับเพื่อนๆลูกของเขา ก็ คงจะออกมาเป็นลูกซึ่ง ก็ไม่เหมือนกับ รูปทรงกระบอกนะครับ แบบลูกฟัก ถ้าเป็นรูปทรงกระบอกแบบลูกฟักนั่นก็คือชนิดของ ลูกกระเทยครับ ซึ่งสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าเขาเพี้ยนแบบนี้ คงจะไม่ไม่ไม่ ไม่ยาวไม่เหมือนลูกฟักครับเขาคงจะสั้นแล้วก็ ลักษณะของลูกเขา สั้นมนแล้วก็เป็นเป็นเหลี่ยม มาดูครับ เดี๋ยวลุงบุญจะพามาดูครับ นี่ครับ นี่คือลักษณะของ อ่า ผลมะละกอซึ่งเพี้ยนจากภาวะการขาดน้ำของดอกเมื่อดอกเขาเพี้ยนแบบนี้ครับ นี่ครับ ดอกเขาเพี้ยนเป็นดอกตัวเมีย อ่าลูกของเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ เป็นลูกเพี้ยน อ่าซึ่งเนื้อก็อาจจะบาง เนี่ยครับ เป็นลูกตัวเมียไปเลยส่วนนี่ครับ นี่เป็นลูกที่ออกมาในรูปของทรงกระบอกซึ่งเป็นลูกของ อาจากดอกกระเทยนะครับจากดอกกระเทยซึ่งชัดเจนครับนี่ครับ เขาเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ นี่คือ ดอกกระเทย ซึ่งเขา ใกล้จะออกลูกอ่อนออกมานะครับก็ลักษณะของลูกเมื่อเขาออกก็คงจะเป็นแบบนี้แหละครับนี่ครับ นี่ครับส่วน ลูกนี้ครับ ออกมาจากดอกเพี้ยนซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่อยู่ในต้นกระเทยนะครับแต่เป็นดอกตัวเมีย ซึ่งจากภาวะการขาดน้ำ นี่ครับนี่ก็เป็นดอกกระเทยนะครับ ต้นนี้ก็ มีอยู่ สองประมาณดอกสองดอกนะครับ อ่านี่ครับ อ่านี่นี่นี่ก็ใช่เป็นดอกเพี้ยนด้วยนะครับ นี่ก็เป็นดอกเพี้ยน นี่ครับก็เป็นเหลี่ยมครับ อ่าดอก เพี้ยนที่อยู่ในต้นกระเทยลูกก็เป็นลูกเพี้ยน เป็นลูกตัวเมียของลักษณะของเขาก็เป็นเหลี่ยมออกมาครับ ไม่สวยครับ ต่างกันเลยเลยครับนี่ครับดูดิครับ นี่ จาก ดอกกระเทยซึ่งไม่เพี้ยนแต่นี่จาก ดอกตัวเมีย ซึ่งอยู่ในต้นกระเทยแต่กลายเป็นดอกเพี้ยนลูกเลยเพี้ยน ซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ ดอกเพี้ยน ลูกก็ออกมา เพี้ยน อ่าดอกไม่เพี้ยนครับ ลูกก็ออกมาไม่เพี้ยนครับสวยงามนี่ครับ นี่ครับปัจจัยทั้งหมดนะครับ เกิดจากภาวะของการขาดน้ำนะครับขาดน้ำอากาศร้อน ดอกของเขาเลยเพี้ยนครับ นี่ครับ ส่วนต้นนี้ ก็ดูแล้วก็สมบูรณ์แบบครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นลูกอ่อนนะครับเพิ่งออก กลีบดอกก็เพิ่งหลุดร่วงลงไปครับนั่นอีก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 ลูกนะครับ ต้นนี้ก็สมบูรณ์แบบครับดอกไม่เพี้ยนครับ ก็คงจะได้น้ำสมบูรณ์ดอกก็เลยไม่เพี้ยน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลุงบุญก็พาเพื่อนๆมาแนะนำพามาดู ลักษณะของอ ดอกเพี้ยนลูกเพี้ยนซึ่งเกิดจากภาวะของการขาดน้ำครับ นี่นะครับ ก็คงจะได้เกร็ดความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงบุญกันไว้นะครับ ขอท้ายนี้ก็ ต้องขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับจงมีแต่ความสุข ความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาครับ ท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ